มาปลูกพริกไว้กินในครัวเรือนเราจ้ะ ปลูกไว้กินหมุนเวียนตลอดจ้ะ มีเก็บมีกินตลอด เป็นบักพริกหลอใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เป็นลูกโดดนั่นล่ะ <laughs> บ้านข้อยเอิ้นบักพริกหลอพี่น้อง ไปตำแจ่วกินกับนึ่งปลาจ้ะ เอาหน่วยสุกมันไปบีบๆใส่กระถางไว้พี่น้อง เกิดมามันก็ เราก็บ่ได้ซื้อต้นกล้าดอกจ้ะรอบนี้ เด็ดยอดมันออกก่อนปลูกจ้ะ ปลูกใส่ในกระถางกะหล่ำปลีเก่าเด้อจ้ะ บ่ได้พักดินเลย หลกกะหล่ำปลีออก เพราะว่ามันเบิดเทิงลูกเทิงเต้ามันแหละจ้ะ <laughs> ก็เลยเอาบักพริกมาลงแทน บ่มีแดดให้ตากดินเลยจ้ะ ฝนตกทุกมื้อ แนวที่งามช่วงนี้ก็สิเป็นหญ้านั่นล่ะจ้ะ กะหล่ำปลีก็ถือว่าผ่านอยู่จ้ะ ปลูกใส่ฝนๆนี่ก็ได้ แต่ว่าต้นหอมบ่ผ่านเด้อจ้ะพี่น้อง เริ่มสิเปื่อยลงเบิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นกระถางต้นหอมที่เปื่อยจ้ะ เอาบักพริกมาลงไว้ ตกบ่มีมื้อเว้นเลยจ้ะ เป็นพันธุ์พริกบ้านจ้ะ ตอนแรกก็ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาล่ะจ้ะ 10 บาทก็ได้ถุงบักใหญ่ มันเป็น 10 ต้นพู้นล่ะ ก็เอามาปลูกเอง มันสุกก็บีบๆหน่วยสุกมันไว้จ้ะ คราวเดียวมันก็เกิดพี่น้องนี่ หมู่นี่ปลูกก่อนจ้ะ ปลูกแล้วก็บ่ได้รดน้ำดอกจ้ะ เพราะว่าฝนตกทุกมื้อ กะว่าเพิ่นเริ่มถอดยอดใหม่พู้นจ้ะ จั่งเริ่มให้ปุ๋ยบาดนี้ ฉีดไล่เพลี้ยไล่แมลงก็ใช้แต่น้ำส้มควันไม้จ้ะ ว่าแต่งแต่หมั่นฉีดแหน่ ถ้าหน้าฝนก็ฉีดบ่ได้ดอกจ้ะ ฉีดหยังบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าฉีดแล้วก็ฝนตกมาใส่ล้างออกคือเก่าจ้ะ ปลูกใส่กะละมังไว้นำจ้ะ ต้นกล้าเหลือสามต้น ปลูกหยังก็ยากอยู่จ้าช่วงหน้าฝนพี่น้อง แต่ว่าก็อยากปลูกคือเก่า เพราะว่าเบิดฝนไปนี้เราก็สิได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วจ้ะ พอได้กินหมุนเวียน เป็นบักพริกปลอดสาร ไว้กินในครัวเรือนเราจ้ะ ต้นหอมก็บ่รู้ว่าสิรอด สิได้ส่งให้พี่น้องเราหรือบ่ เบิดฝนจั่งว่ากันเนาะจ้ะเนาะ งามแต่กะหล่ำจ้ะ กับหญ้า หลกหญ้าซุมื้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะ วนเวียนอยู่แต่เรือนแล้วก็ไปนาไปสวนนี่ล่ะ บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางไกลให้พี่น้องเราเบิ่งเลยจ้ะ ถ้ารับนักเรียน ถ้าส่งนักเรียนจ้ะ คาหลานสองคนนั่นล่ะ พี่น้องเราคอมเมนต์มาว่าอยากเบิ่งคลิปยาวของแม่ต้อยเด้ว่าซั้น <laughs> ก็ขออภัยพี่น้องเราจ้ะ ได้ถ่ายตั้งแต่นำเรือนนี่ล่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปเด้อจ้า สวนก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ปลูกไว้เต็มแปลงก็เปื่อยเบิดจ้ะพี่น้อง ต้นหอม เบิดฝนจั่งสิคืนชีพให้เพิ่นจ้ะ ช่วงนี้ฝุ่นขี้ไก่ขี้หนูก็บ่กล้าใส่ให้จ้ะ ขนาดบ่ใส่ก็ยังเปื่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่ได้มาริฮอดใบออกให้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง พามาปลูกบักพริก ไว้กินในครัวเรือนเราจ้ะ ในกระถาง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า